สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้องนางนะคะ อยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้เราก็มีรถกระบะพันแกร่งพร้อมลุยทุกการเดินทางนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ TOYOTA VIGO CHAMP Smart Cab 2.5e ปี 2011 นะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับซีบอนรอบคันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมโลโก้โตโยต้านะคะ ไฟส่องสว่างคู่หน้ามาเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านล่างเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กแต่งนะคะ สีทองสวยๆเลยขอบขนาด 17 นิ้ว ตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ติดข้างตัวรถนะคะ กระจกมองข้างก็ออกแบบเป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็คือออกแบบมาได้สวยเท่สปอร์ตไม่ซ้ำใครเลยนะคะ มือจับของเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะพามาชมในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นตัว Smart Cab หรือว่า Open Cab นั่นเองนะคะ แคปสามารถเปิดได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งเครื่องเสียงนะคะ ด้านในก็คือสวยพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลเป็นสีเทานะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ระบบปรับไฟฟ้ารอบคัน ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ ออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายนั่นเองนะคะ แผงควบคุมกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของเครื่องเล่น CD วิทยุนะคะ AUX นะคะ USB นะคะ และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ชุดแต่งหัวเกียร์นะคะ แต่งใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ D4D นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้หรือไกลนะคะ พร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามานะคะ หรือว่าติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะน้องนางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในรีวิวหน้าว่าจะเป็นคันไหนเป็นรถคันไหนนะคะ ต้องกดติดดาวนะคะ กด Subscribe ไว้ให้ดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ